สวัสดีค่ะค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ
คุณกิฟต์นะคะขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจจะได้ติดต่อคุณกิฟต์ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ 087ค่ะ653
ค่ะ
9292ค่ะ ค่ะ
92 92 92 92นะคะคุณกิฟต์นะคะวันนี้โอ้
92 ค่ะ ค่ะ อืม
สายมินิมอลค่ะต้องร้านนี้นะคะ
<laughs>
อ่ะมีตัว
อันนี้จะเป็นอโลไฮบริดค่ะ
ฮัลโลไฮบริดนะคะสนนราคาที่เท่าไหร่คะน้องคนนี้
ใช่ อันนี้100เดียวค่ะ
100 บาทเท่านั้นนะคะน้อง
100 บาทค่ะ ใช่ อัน
ขนนก
ใช่ค่ะขนนก ขนนกนี่ก็เท่าเท่ากัน
100 บาทเช่นกันนะคะยิมโน
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ยเหลี่ยมจัดมากต้นนี้เท่าไหร่คะ
<laughs> ต้นนี้อ่ะ
<laughs> ต้นใหญ่
มันต้องรวมค่ากระถางด้วย <laughs> ก็ 200 บาทแค่นั้น
ได้นะคะ อันนี้ 200 บาทรวมกระถางไปด้วยจัดไปให้แล้วไปถึงนี่คือวางป๊อกเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอะโลกอกออย่างนี้
ใช่
นะคะเท่าไหร่คะเนี่ย
อโลตัวกอตัวนี้จะอยู่ที่450ค่ะ
450นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น500ค่ะ
500 บาท
ใช่
แต่คืออย่างเงี้ย
ใช่
ก็ส่งได้คุณกิ๊ฟก็ส่งได้เหมือนกัน
ส่งได้แต่ว่าต้องถอดค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะหกเขมรตีลังกา
หักได้
ใช่ค่ะหักได้เพราะว่าด้วยไม้ที่แบบเป็นฟอร์มกอหรือว่าเป็นปลายใบของเขาอย่างเงี้ย
ด้วยเนาะอ๋อ จะมีวิธีแพ็คของเขาโดยเฉพาะนะคะคือต้องเชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เท่านั้นนะคะอันนี้ก็
เป็นฟอร์มกอเหมือนกันค่ะเป็นอาโรฟอร์มตัวนี้ก็จะอยู่ที่500เหมือนกัน
ค่ะราคา 500นะคะ 500 500นะคะแล้วก็2อันนี้นะคะคอมกอเหมือนกันอันนี้มะพร้าว
ค่ะ อ่า ตัวนี้ก็จะ 500เหมือนกัน
500เหมือนกันนะคะมะพร้าวทะเลทรายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะมะพร้าวทะเลทรายค่ะ ตัวนี้เป็นมะ
อันนี้ก็อโลเหมือนกันนะคะมีแอบอีพี่มาน้อยนึง
ใช่ค่ะ อีพี่นี่
อันนี้ไปทำอะไรมาเอ่ยไปเอฟเข้ามาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
หรือเอามาขายนี่แหละ
ทำมาเองมาขาย
อ๋อไม้ใบก็มี
ใช่
คุณคิดไม้ใบก็มี
เพราะว่า ทำหลายอย่างทำแต่ทำแค่นิดนิดหน่อยหน่อยเราไม่ได้ทำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทำคนเดียวก็ค่อยๆทำไป
ชิวชิว
ใช่ค่ะ
ชิวไม่เร่งไม่เร่ง
อันนี้ก็ขายแค่แบบ
กรุบกริบ
40-50 บาทอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กรุบกริบนะคะอันนี้อุ้ยดอก
ใช่ แต่
เต็มเลยอ่ะ
อันนี้เราเอามาโชว์เฉยๆจะเป็น
อันนี้โชว์
ไซส์แบบพวกตัวเล็กขาย
นี่เขาคือแมมขนแกะ
แมว อ่ะตัวนี้ขน
ขน อันนั้นขนแมวใช่ไหมคะอันนี้ขนแกะ
แมว ใช่ค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นขนแก่จะแน่นกว่าหน่อยนี่จะออกเป็นแบบนี้
นี่น้องแกะก็จะแน่นกว่าหน่อยน่ารักเนาะ
ค่ะใช
น่ารัก่อ่ะอันนี้แมมขนแกะโอ้ราคา15
ใช่ค่ะ
บาท20 บาท
ใช่
น่ารัก15 บาท20
ใช่
บาทนะคะแล้วก็กระถางใหญ่แบบนี้ล่ะคะคุณกิ๊ฟ
อันตัวกระถางใหญ่จะ120 บาทค่ะ
120 บาทนะคะพร้อมออกดอก
อ่า ใช่
หอมหอมเหมือนขนนกค่ะขนนก
ไม่ไม่ค่ะเขาไม่หอม
อ๋อไม่หอมเหมือนนกขนนกขาว
ใช่ใช่แต่ขนนก
อ๋อ
พวกตระกูลขนนกจะหอมกว่า
อ๋อค่ะ
คือเข้าโรงเรือนปุ๊บหอมเลย
กลิ่นหอมมากนะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นโหมะพร้าวทะเลทรายนะคะใบกลม 10 บาท
ใช่มะพร้าวจิ๋วๆ 10 บาท20 บาทชุดนี้
10-20 บาทนะคะ
จ้ะค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นแบบสายมินิมอลสายแบบ
ค่ะนี่แบบอย่างเงี้ยจะไปใส่กระถางโชว์น่ารักน่ารัก
เก๋ๆอืม
ได้โต๊ะทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบนกฮูกจังเลย <laughs> นั่งหลับอยู่
<laughs>
อันนี้ข้างล่างคือขายด้วยไหมคะเนี่ย
ขายค่ะแต่ก็มีพี่เขามาถามไปแล้ว
ขายด้วยนะ คือ อ๋อ อันนี้คือขายแล้วอ๋อ
ใช่
อันนี้เขา
ถามมาไปแล้ว
ขายแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครชอบอันไหนเดี๋ยวโทรมาหา
ค่ะ
ค่ะเบอร์โทร
084ค่ะ
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่087
087
653
653โอเคค่ะ
9292 พอดีมี 2เบอร์เบอร์นั้นจะไม่ค่อยใช้แล้ว
โอเคค่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ตลาดต้นไม้เซฟวันโคราช เปิดทำการ 16 นาฬิกา ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ค่ะ